สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงโค้งสุดท้ายชุดสรุปนะครับงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะ จากข้อมูลที่แอดมินนะครับแบ่งปันสูตรในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเด่นล่างนะครับเด่นบนปักหลัก10ล่างนะครับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักร้อยนะครับปักหลัก10บนแล้วก็ปักหลักหน่วยบนรวมไปถึงแต้มแล้วก็ชุดดับนะ ก็จะรวบรวมนะครับในส่วนของข้อมูลนี้ลงมาในคลิปเดียวนะก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากพอสมควรและก็ทำความเข้าใจนะครับข้อมูลที่ท่านสมาชิกจะเห็นดังต่อไปนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่การันตีนะครับว่าจะมาจริงๆหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันนะครับแอดมินขออนุญาตไปดูผลงานในงวดที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลในงวดที่ผ่านมาก็คือชุดสรุปงวดประจำวันที่ 16 กค 68 ที่ผ่านไป2ตัวบนล่างนะครับแอดมินให้ 87 07 27 63 65 แล้วก็ 62 3 ตัวบนนะครับแอดมินให้ 387 307 327 987 907 927 เพียงแค่ 6 คู่ชุดเท่านั้นผลปรากฏว่านะครับกองสลากประกาศ3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ324นะ เป็นที่น่าเสียดายตรงนี้นะที่เราได้32แล้วนะครับแต่หลักหน่วยมันผิดกองสลากประกาศก็คือ324นั่นเองน่าเสียดายมากๆนะก็เกือบที่จะ3ตัวแตกนะครับนะแต่ว่านะครับรางวัลปลอบใจแอดมินจะเน้นในส่วนของ2ตัวบนล่างมากกว่านะแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับเราก็จะมีคู่กับของ2ตัวล่างก็คือ6226นั่นเองถือว่าถูกต้องนะ แอดมินก็แปลกใจนะครับว่าแบ่งปันให้กับนักสมาชิกนะครับยอด Follow หรือยอดแชร์ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่งวดที่ออกนะครับ6006ก็ถูกนะแล้วก็งวดก่อนหน้านี้นะครับ1กรกฎาคมนะครับแอดมินก็ให้ประมาณนี้แล้วก็ถูกที่1991นะครับก็เป็นงวดที่2แล้วก็อันนี้เป็นงวดที่3นะก็ถือว่าเข้าเป็นตัวกลับของ2ตัวล่าง3งวดติดแล้วนะแต่นะครับในช่องนะครับก็คิดว่าไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะจากที่แอดมินวิเคราะห์นะครับแล้วก็ YouTube วิเคราะห์นะครับรายสัปดาห์นะผลปรากฏว่านะครับในการที่เรานะประสบความสำเร็จ ไม่แน่เสมอไปนะครับเพราะข้อมูลตัวเลขนี้ ไปไม่ถึงนะครับกับผู้ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นนะครับท่านสมาชิกแล้วก็ FC นะ ก็ขอแรงนะครับ นะถ้าชอบในคลิปนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกระบอกเสียงนะครับแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับท่านสมาชิกและก็ FC ท่านอื่นๆที่ยังไม่ทราบนะเพื่อจะมีโชคร่วมกันนะเพราะฉะนั้นนะครับงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2568 แอดมินก็จะลงข้อมูลชุดสรุปแบบนี้นะเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับนะตามนี้นะครับทีนี้มาพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของข้อมูลแรกในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นั่นก็คือเด่นล่างนะแอดมินก็มี 2 สูตรอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับกลับมาเดินหรือไม่8กับ9แล้วก็อันนี้ก็คือสูตรที่เดินต่อเนื่องในงวดที่ผ่านมานะก็ได้3และ4มันไม่ชนนะเด่นล่างไม่ชนเพราะนั้นถ้าไม่ชนก็คือจับคู่กันไปเลยก็คือ 93 94 38 แล้วก็48นะครับเพียงแค่4คู่ชุดเท่านั้นนะเพราะว่าในส่วนนี้แต้มล่างก็คือ5 6 7 8 9 0นั่นเอง93แต้ม2นะอาจจะไม่เข้าก็ได้94นะก็คือแต้ม3 38แต้ม1นะครับ48ก็คือแต้ม2ไม่เข้าแต้มเพราะฉะนั้นได้มินคิดว่าต้องมีสูตร1สูตรใดที่ผิดนะเดี๋ยวเราก็มาหาบทพิสูจน์แล้วก็นะครับบทสรุปของเลขเด่นรวมไปถึงในชุดของปักหลัก10แล้วก็ปักหลักหลักหน่วยก็จะได้ในส่วนของคู่ชุด2ตัวล่างนะครับนะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์นะครับท้ายคลิปนะต่อไปนะครับในตำแหน่งของเด่นบนนะครับครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเด่นบนโดยเฉพาะ10หน่วย1สิงหาคม 2568 แอดมินก็จับในตำแหน่งของนะเด่น10ในบนเพียงแค่สูตรเดียวนะสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีแล้วก็ผ่านการใช้งานในงวดที่ผ่านมานั่นเองก็คือ039นะ1หรือ2ตัวจะมาในตำแหน่งของ10หน่วยบนเท่านั้นนะครับนะเพราะนั้นนะครับแอดมินก็จะมองเลข0เลข3เลข9จะวางในตำแหน่งของ10หน่วยบนก่อน ในส่วนของแต้ม2ตัวบนก็คือ 9 0 1 2 3 4 อันนี้ก็ถือว่าเดินดีนะแล้วก็แต้มนะครับ2ตัวบนสูตรที่2ก็คือ 1 2 4 5 7 ถ้าสมมุติว่าทั้ง 2 สูตรในส่วนของแต้มเป็นจริง จะชนแต้มก็คือ 1 2 และก็ 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันจะจับคู่นะครับเป็น2ตัวบนนะครับ ก็ประกอบไปด้วย 92 ก็คือแต้ม 1 93 ก็คือแต้ม 2 95 ก็คือแต้ม 4 ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของปักหลัก 10 ล่างนะครับ ดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของเด่น 10 ล่าง 1 สิงหาคม 2568 แอดมินก็มี 2 สูตรนะครับนะสูตรที่ 1 ก็คือ 78901 และนะครับสูตรที่ 2 13579 อันนี้ก็เป็นสูตรที่เข้ามาใหม่นะอันนี้สูตรเก่า เพราะฉะนั้นนะครับเราเอาสูตรใหม่มาประกบกับสูตรเก่าที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นตัวชนก็คือ 7 9 และก็1นะลองดูเด่นหลัก 10นะครับ10 ล่างก็คือ 1x 7x และก็ 9x ส่วนแต้มนะครับก็คือนะเด่นที่แต้ม 7 9 0นะก็ตรงนี้เลย 19 98 90 แล้วก็ 91 ก็ตามแต้มนะก็ให้ลูกศรกับตามสมาชิกไว้ ทีนี้ไปดูในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะหลักหน่วยล่างของเรานะครับ ก็มี 2 สูตรที่เดินดี เป็นสูตรเก่าทั้งคู่เลยนะเด่นหน่วยล่าง 1 สิงหาคม 2568 นะสูตรที่ 1 ก็คือเดินดีมากๆนะครับ 90123 แล้วก็สูตรที่ 2 58901 ถ้าสมาชิกจะเห็นตัวชนก็คือ 901 901 นะไอ้มันก็มาใส่แบบนี้ก็คือ x 9 x 0แล้วก็ x 1ถ้าสมมุติว่าหลักหน่วยล่างเป็นจริงนะครับ แล้วก็หลัก 10 ล่างนั้นเป็นจริง มันจึงได้คู่ชุด 2 ตัวล่างก็คือตรงนี้ สรุปนะครับ 2 ตัวล่างตรงนะครับแอดมินจะมองที่สูตรแอดมินจะไม่มองเลขตามกระแสนะถ้าแอดมินคิดถูกนะครับนะและก็สูตรเป็นจริงนะประกอบไปด้วย 2 ตัวล่างตรง 19 10 11 79 70 71 99 90 แล้วก็ 91 กี่ชุดครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ9คู่ชุด และทีนี้นะครับแต้มตรงนี้นะก็เป็นการคัดแต้มนะครับนะที่เดินดีแล้วก็ตัดดับในตำแหน่งของแต้มนะครับ จะเหลือแต้มเด่นก็คือ 7 9 และก็ 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราก็กลับมาดูตรงนี้นะครับ 19 นี่คือแต้ม 0 70 คือแต้ม 7 นะ 90 คือแต้ม 91 ก็คือแต้ม0นั่นเอง ส่วนเด่นล่างนะที่แอดมินได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ8และ9 3และ4เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูตรงนี้8และ9ตรงนี้ไม่มีเลข8แล้วนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่อ่อนในงวดนี้สำหรับ2ตัวล่างนั่นเอง ก็จะเหลือเลข9เพราะนั้นมันก็จะมี91 19นะ90 09นะ3และ4ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าแต้มเป็นจริงแล้วก็เด่นล่างเป็นจริงเพราะนั้น3และ4อาจจะไม่มาในตำแหน่งของ10หน่วยล่างก็เป็นไปได้อาจจะเป็นสูตรนี้นะครับที่หลุดหรือไม่นะ สูตรนี้จะกลับมาเดินต่อหรือเปล่า8กับ9นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับเด่นล่างก็ ชนเลข9นั่นเองนะแล้วก็แต้มนะครับ790เพราะนั้น70นี้นะครับไม่ชนในตำแหน่งของเด่นล่างเพราะนั้นไอ้เมนก็ตัดทิ้งไปนะก็จะเหลือ19 90แล้วก็91ทีนี้เรามาดูพิจารณานะครับแต้ม7นะก็ตรงนี้ตัดทิ้งไปแล้วนะก็จะเหลือแต้ม9ก็คือ09นะก็จะเป็นนะครับ2ตัวล่าง ชุดที่1นะ และเมนก็ซื้อไว้นะ2ใบพอนะ พอได้ลุ้นนะครับ90นะครับนะ ตัวที่2ก็คือ91 91ก็คือแต้ม0นะครับแอดมินก็ซื้อ91ไว้ด้วยตรงนี้ นะ91นะครับ เห็นอยู่นะ ก็ คำนวณนะครับแล้วก็ใช้จริงนะ ก็สรุปก็คือในตำแหน่งของนะครับ2ตัวล่างแอดมินคาดว่าเลข9น่าจะมาที่หลัก10ล่างนั่นเองก็คือ90และก็91นะครับก็คือตามนี้ นะ2ใบ อย่างละ2ใบนะครับนะ ให้ดูนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของ19แอดมินไม่แน่ใจเพราะว่าในตำแหน่งของหลัก10ตั้งแต่ที่ผ่านไปตั้งแต่ต้นปี เลข1ไม่มาในตำแหน่งของหลัก10เลย ก็เดานะก็เดาเอานะครับ เพราะฉะนั้นมันมี19กับ91แอดมินขออนุญาตนะครับเลือกที่91นั่นเองสรุปก็คือ2ตัวล่างนะครับกันบนด้วยนะก็คือ90และก็91เพียงแค่2คู่ชุดเท่านั้นนะครับตามนี้อ่ะทีนี้เราไปดูข้อมูลบนนะครับดังต่อไปนี้ทีนี้กลับมาดูในส่วนของข้อมูลบนนะเริ่มจากเด่นหลักร้อย1สิงหาคม 2568 ก็เป็นสูตรเก่านะสูตรเก่าและคัดสูตรนะครับนะก็ได้ตัวชนก็คือ 3 5 7 นะอันนี้ก็เป็นงวดเก่านะครับนะเราเข้าที่เลข 3 เลยตรงๆเลยนะแล้วก็งวดใหม่นะครับ3ยังคงเดิม5นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวเพิ่มก็คือเลข 7 นั่นเอง ในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับนะแอดมินจะกล่าวแล้วก็แนะนำให้กับท่านสมาชิกไว้ก็คือยังคงเป็นเลขคี่อยู่นะในตำแหน่งของเลขคี่ก็คือเด่นสุดก็คือเลข 3 ตัวรองคือเลข 5 ตัวรองลงไปคือเลข 7 นะความสำคัญก็คือจะเด่นอยู่ที่เลข 3 กับเลข 5 ตัวกันคือเลข 7 นั่นเองนะก็ประมาณนี้นะต่อไปในตำแหน่งของหลัก 10 บนนะอธิบายค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะแต่ถ้าท่านสมาชิกนะครับ ชอบในข้อมูลนะก็สามารถที่จะเข้าไปในไทม์ไลน์ของช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery แล้วก็ไปในส่วนของโหมดวิดีโอนะครับเลื่อนดูข้อมูลในแต่ละหลักแล้วก็แอดมินก็จะอธิบายเรื่องสูตรนะครับ อย่างละเอียดนะก็ลองเข้าไปชมได้นะครับแล้วก็หากมีข้อสงสัยใดๆนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปถ้าแอดมินมีเวลานะครับก็จะตอบนะในส่วนของข้อมูลแล้วก็คอมเมนต์นั้นๆนะหลัก10นะครับ1สิงหาคม 2518 ก็2สูตรเหมือนกันนะครับ0 1 7 8 9 0 1 2 และก็0 2 6 9 2 5 2สูตรมันชนกันก็คือ 2x แล้วก็ 9x สรุปก็เป็นเลขคี่นะเพราะนั้นเลข2เนี่ยมันเป็นเลขคู่เลข9เป็นเลขคี่เพราะนั้นแอดมินก็จะมองที่เลข9เด่นกว่าเลข2นั่นเองนะแล้วก็ประกบเลขแต้ม1 2 4เพราะนั้น1 2 4ก็คือแต้ม2แต้มนะ2ตัวบนที่ปะทะกันนะก็จะเด่นตัวชน1 2 4นั่นคือแต้ม92แต้ม1 93ก็คือแต้ม2 95นั่นคือแต้ม4นั่นเองนะต่อไปนะครับเราไปดูในตำแหน่งของหลักหน่วยนะหลักหน่วยบนนะครับนะก็จะประมาณนี้นะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนะ1สิงหาคม 2568 นั่นเองนะครับนะสูตรที่1 2 3 4 5 6และก็สูตรที่2 0 1 2 3 4ชนกันที่2 3 4นะ2 3 4แล้วก็ในส่วนนี้เราก็จับประกบกับหลัก10บนก็คือ 2x แล้วก็ 9x จึงเป็นคู่ชุดตรงนี้นะทีนี้นะครับเราก็มาดูแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกัน2ตัวบนตรง1สิงหาคม 2568 22 23 24 92 93 และ 94 เพียงแค่6คู่ชุดเท่านั้นทีนี้นะครับเรามาดูแต้มนะก็คือตรงนี้2สูตรที่เดินดีแต้ม2ตัวบนก็จะชนกันที่แต้มอะไรครับ1 2 แล้วก็ 4 นั่นเองตรงนี้เพราะนั้นแต้ม 1 แต้ม 2 และก็แต้ม 4 92 คือแต้ม 1 93 ก็คือแต้ม 2 และก็ 22 นั่นคือแต้ม 4 นั่นเอง ส่วน 23 เป็นแต้ม 5 ไม่มีตัวชนออกไป 24 แต้มเก่านะครับ ในส่วนของ 94 นะครับนั่นก็คือแต้ม 3 ไม่มีตัวชนก็ต้องถูกตัดออกไปนั่นเองเพราะนั้นนะครับเด่น2ตัวบนตรงก็คือ 22 ตัวกัน 92 และ 93 นะก็จะเน้นและก็เราก็มาดูในตำแหน่งของ 10 หน่วยบน เด่นที่ 0 3 9 เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ติดเลข 0 บ้างในนี้ไม่มี ติดเลข 3 ก็คือ 93 แล้วก็ติดเลข 9 คือ 92 นั่นเองเพราะนั้นแอดมินก็เลยตัดสินใจที่จะนะครับนะซื้อในส่วนของชุดนี้ 92 นะ 92 ก็คือตรงนี้นะครับนะก็ 2 ใบนะครับตรงนี้ก็ให้ดูเลยเพราะว่าแอดมินก็คำนวณแล้วก็จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประมาณนี้นะ592 นะครับแล้วก็ในส่วนของ 93 ตรงนี้ นะ ก็ 2 ใบ นะ93 นะก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้อีกใบหนึ่งนะ593 เพราะว่าชอบ เลข 5 ที่หลักร้อย 593 นะเพื่อมานะครับนะซื้อบนกันล่างนะครับก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับจากที่แอดมินแบ่งปัน 2 สัปดาห์เต็ม หลักร้อยก็คือ 357 หลัก 10 2 และ 9 หลักหน่วย 2 3 4 ประกบเป็นคู่ชุด 6 คู่ชุดแล้วก็ตัดให้กับท่านสมาชิกจะเด่นอยู่ที่ 22 92 และก็ 93 นะครับทีนี้ไปที่แผงสรุปนะครับดังต่อไปนี้ทีนี้กลับมาที่แผงในส่วนของชุดสรุป งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 2 ตัวบนล่างนะครับแอดมินจะให้ที่ 22 92 93 90 และก็ 91 นะเพียงแค่ 5 คู่ชุดเท่านั้นนะครับซื้อบนกันล่างนะกลับด้วยนะครับก็จะดีนะแล้วก็ในส่วนของ 3 ตัวบนนะครับหลักร้อยเราได้เลข 3 เลข 5 และก็เลข 7 ตรงนี้ นะ3 5 7 นะครับแอดมินจะไม่ตัดตัวใดทิ้งแต่จะนะครับประมวลจากความสำคัญมากกว่าก็จะเด่นอยู่ที่ 322 392 393 522 592 593 ตัวกันก็คือ 722 792 แล้วก็ 793 นั่นเองรอลุ้นนะครับในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาที่ถึงนี้ไปพร้อมกัน สุดท้ายนะครับแอดมินก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกจงโชคดีนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ